ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามา สรุปเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะสิบเอ็ดอาจารย์ดังนะพี่น้อง ครับเมื่อวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวัน <coughs> โอ้ ไอวัดอยู่บ่เศร้าพี่น้องเอ้ยอากาศหนาว ครับเมื่อวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สิบสามมกราคมหกแปดลาวพัฒนาออก เก้าเก้าแปด เจ็ดสามสาม ครับเลขล่างก็ออกแปดเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาที่โปรแกรมสรุปให้พี่น้อง นะครับ เด่นห้ากับเก้า ห้ากับเก้ากับบ่มาจักตัวพี่น้องคะแนนลาย ขับมาตัวรองนะพี่น้องเนาะหกกับแปด กับมาแปด แปดเจ็ด สามสามเตรียมหน่อยพี่น้องสามสามมานะครับ เอาเมื่อนี้โปรแกรมผ้ามาสรุปต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับโปรแกรมจะเริ่มจากปูศูนย์เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ปูศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งรูดเก้ากับสองเน้นที่เก้าพี่น้อง เก้ากับสองนะครับ ครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้องปูเพิ่นเน้นที่เก้าก็มีเก้าสองเก้าสามเก้าห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับหลักแปดมักกับพิจารณามึงได้พี่น้องเนอะแปดสองแปดสามแปดห้า ครับที่สำคัญก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำมักสอบตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนคนริมทางนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนคนริมทาง บนล่างวิ่งโลดสามกับสี่พี่น้อง สามกับสี่ ครับ ครับชุดเน้นนะพี่น้อง เจ็ดสอง เจ็ดสี่แปดสองแปดสี่เก้าสองเก้าสี่นะครับ ส่วนตัวกันก็เจ็ดสามแปดสามเก้าสาม นะครับ เอามักชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชเด้อพี่น้องเด้อ ครับปูโคราชกับสามกับสี่คือกันนะพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งลูดสามกับสี่เน้นที่สี่พี่น้อง สามกับสี่ นะครับ ครับเก้าสองเก้าสามเก้าสี่อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ครับต่อปูพเนียนที่สี่นะพี่น้องเนาะสี่สองสี่สามสี่สี่ เก้าสี่ศูนย์สี่ติดสี่นะพี่น้อง เอามักชอบตัวเด็กก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับประเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชนะครับเนาะ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูกูแก้วเด้อพี่น้องเด้อ ครับปูกูแก้วหลุดมาสองงวดสามงวดเด้อพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้ปูให้มาบนล่างวิ่งลูดสองตัวเดียวพี่น้อง ปูกูแก้วสองตัวเดียว นะครับ ครับมีสองสองสองสามนะพี่น้องเนาะตัวเน้น ครับสองสี่สองห้า เลขสามตัวกับห้าสองสองนะพี่น้อง เอางวดนี้ขอให้เขาขอให้ปังปังนะพี่น้องเนาะอย่าได้โศกๆมันๆกันนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูกูแก้วนะครับเนาะที่ได้ส่ง ตัวเลขมาให้โปรแกรมนะครับขอให้ปังๆงวดนี้นะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ หาปูศรีสะเกษก็ หนึ่งกับสอง เน้นที่สองตรงกันกับปูกูแก้วเมื่อกี้นะพี่น้องเด้อ หนึ่งกับสอง ครับ ก็จะมีสองสามสองสี่สองห้า นะครับส้นกันกับปูกูแก้วเมื่อกี้นี่พี่น้อง ครับขอให้เขาเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ที่สำคัญก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่กูปู่ศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนหนองหานงวดที่ผ่านมากับแปดเจ็ดเข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ ครับงวดนี้ บนล่างวิ่งรูดหกกับห้าพี่น้อง หกกับห้า ครับ ครับเน้นที่หกพี่น้องหกห้าหกเจ็ดหกสาม ครับส่วนตัวร่องมักเข้ากับพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข่าปังๆอีกนะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมขอขอขอบคุณหลายนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนหยวนบนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับเก้าพี่น้อง หนึ่งกับเก้า ครับหนึ่งกับเก้า ครับเน้นหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์เก้าเก้าเก้าแล้วพี่น้องเด้อ ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนนะครับเนาะคอยปังๆเด้องวดนี้ นะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ เซียนชัยวานและพี่น้องเด้อ ครับเซียนชัยวาน บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดพี่น้อง เจ็ดกับแปด เจ็ด แปดนะครับ ครับเน้นที่เจ็ดสองเจ็ดสามแปดสองแปดสามพี่น้อง อ่าเจ็ดสี่แปดสี่กันเก้าสองเก้าสาม นะครับเนาะคอยเข่าเด้องวดนี้ปังๆเด้อเซียนชัยวาน ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกัน นะครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนเพ่งนะพี่น้องเด้อ ครับพ่อเซียนเพ่งงวดที่ผ่านมากับเขานะพี่น้องเด้อแปดเจ็ดเข้าตรงๆนะครับ ครับวันนี้ให้มาบนล่างวิ่งรูดหกกับศูนย์พี่น้อง หกกับศูนย์ หก ศูนย์นะครับ ครับเด่นพี่น้อง หกห้าหกเจ็ดหกสามและพี่น้องเด้อ เอาตัวกันตัวรองมักกับพิจารณามึงเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง ครับเซียนหนองคายบนล่างวิ่งรูดห้ากับหกพี่น้อง ห้ากับหก ครับมีห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม หกหนึ่งหกสองหกสามเน้นห้าสองห้าสามหกสองหกสาม ครับกันสี่หนึ่งสี่สองนะพี่น้องเนาะ เอาคอยปังปัง ครับที่สำคัญอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบก็ได้เฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อก็คือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับของพ่อแต้มงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งเข้าอยู่พี่น้องเนาะจับคู่ หลุดนะครับ เลขมานำกัน ครับบนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดพี่น้องหกกับเจ็ด ครับ ครับหลักหาก็มีหาสองห้าสามห้าสี่ได้พี่น้องเนาะแต่พอเตรียมเอาแต่หกกับเจ็ด ตัวเด่นเด่นพี่น้องเนาะ ครับเอาผิดพลาดประการในพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพอเตรียมขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาไปเบิ่งคะแนนนำกันนะพี่น้องเด้อบานนี่ ครับเห็นเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับศูนย์พี่น้อง หนึ่งคะแนน หนึ่งสองคะแนนสองสามคะแนน สามสองคะแนนสี่สองคะแนน ห้าสองคะแนน หกสี่คะแนน เจ็ดสองคะแนนแปดหนึ่งคะแนนเก้าสองคะแนน ครับ เด่นหกพี่น้อง ลองโปรแกรมเอาตัวเดียวได้เด้อพี่น้องเนอะลอง สามคะแนนสองนะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ เอาผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ครับสายวิ่งสายหลุดเนาะพี่น้องเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้อง ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพอเตรียมขออวยพรคอยเข่าคอยให้แตกปังๆเนาะพี่น้องเนาะจะได้สุกๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอเตรียมน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พอเตรียมก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม